หลังจากที่เราเจอพายุมาหลายวันนะคะ ทุกคนเราก็ไม่ได้ออกมาข้างนอกบ้านกันอีกเลย และวันนี้เป็นวันแรกที่เราออกมาข้างนอกบ้าน และเราก็เริ่มต้นเมนูด้วยการต้มหน่อไม้อะไรแกงอะไรอะแกงเปอะเออ แกงเปิดหน่อไม้ใส่ใส่ผักทุกอย่างที่มีแล้วก็ใส่ใส่เห็ดเข้าไปด้วยนะทุกคนให้มันเพิ่มความอร่อยเนาะถ้าแกงเปิดเนี่ยใส่เห็ดเข้าไปจะอร่อยมาก และนี่คือน้ำเบื่อนะคะที่เอาไปปั่นนะคะ
ข้าวเบื่อ
แล้วน้องก็จะมีน้ำสีข้นๆขุ่นๆเหมือนนมเนาะทุกคนค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราใส่ข้าวเบื่อไปแล้ว ทุกคนอย่าอย่าเพิ่งเปิดแก๊สนะเพราะว่ามันจะทำให้ข้าวเบื่อติดก้นหม้อนะคะ
ว่า
หลังจากนั้นเราก็ตัวใบยะนางนะคะ
ใส่
ตัวนี้เป็นน้ำใบยะนางนะคะ ซื้อมาจากตลาดเนาะทุกคนเขาก็จะคั้นมาให้แล้ว
ความจริงนะเราอยากจะทำกับข้าวแล้วก็อยากทำเองซะทุกอย่างหน่อไม้เราเอามาต้มเองนะทุกคนใบยะนางก็อยากเอามา
แบบทำเองนะแต่ว่าน้ำใบยะนางนี่คือเอามาทำเองแล้วมันรู้สึกว่ามันยุ่งยากมันเหนื่อยกว่าสิ่งอื่นใดก็เลยเลือกซื้อจากตลาดแล้วกัน
น้ำ
แล้วก็ใส่พริกกระเทียมหอมแดงนะคะ เอามาตำแบบไม่ละเอียดมากนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มปรุงกันได้เลย
การปรุงนี้นะคะดาจะไม่บอกสัดส่วนที่มันชัดเจนเนาะทุกคนเพราะว่าปากทุกคนแล้วการชิมรสชาติของแต่ละคนก็อร่อยไม่เหมือนกัน
ก็ เพราะฉะนั้นเองเราชิมในแบบเราปรุงในแบบเราได้เลยมีอะไรก็ใส่ใส่ไป
ค่ะ
แต่ความที่แบบว่าเป็นอาหารอีสานก็ต้องนัวนิดนึงค่ะ นัวปลาร้าเนาะนัวชูรสละกัน
ผง
ความนัวของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีกค่ะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเองเราอร่อยแบบอยากกินแบบไหนปรุงได้เลยนะคะ
ไหน
จากนั้นใส่เห็ดนะคะ ใส่ผักที่เรามีนะคะ แกงเปิดไม่จำกัดนะคะ ว่าจะต้องเป็นผักประเภทไหน คือถ้าเกิดว่าเราชอบกินผักอะไรก็ใส่ไปได้เลยค่ะ พอผักเขาไปโดนกับตัวน้ำตัวใบย่านางตัวปลาร้าเนี่ยนะคะ
ซุป
ทุกอย่างก็จะละมุนลงตัวกันมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือผักอีตูกับผักหรือผักชะอมนั่นเองค่ะ
ผัก